น้องณิชา น้องณิชาเล่นกับเหมียวเดี๋ยวลูก หนู อย่าไปทำ
ไม่
อะไรคะนี่ตัวอะไรคะ นี่ตัวอะไรคะ
พาแมวและไปหาแมวลูก
ณิชา นี่ตัวอะไรคะลูก ตัวอะไรคะ เขาเรียกว่าอะไรคะ เขาเรียกว่าอะไรคะ เหมียวนะคะ เหมียว อย่าไปทำเหมียวลูก สกปรกมากเลย นี่ดูสิน่ะอย่าไปทำเหมียวนะนี่ไปดูเหมียวสิเนี่ย เหมียวหลับแล้วใช่ไหมลูก นี่ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ เหมียว เหมียวกี่ตัวคะลูก มีเหมียวกี่ตัวคะลูก นับสิลูก
แล้วก็มีหมา
เออ นับสิ
3 4 5 6 8
อ๋อ5 6 8 5 6 7 8ไงลูก นี่ไงอ่ะ
1 2 3 4
นับสิ นี่ นับสิ มาสิลูก
2 3 1 2 4 8 9 10อะไร
โอ้ย9 จีบ เก่งจังเลย
2 3 4 5มี5ตัวหรือเปล่า
มีแมวกี่ตัวนะคะ มีแมวกี่ตัวนะคะ
2 3 4
นี่ ฮะมีแมวกี่ตัวนะคะ
5ตัว